นี่นะครับอันนี้อยู่บนเรือนะครับที่ให้คนนั่งมีร่มชูชีพเยอะเลย นะครับ นี่คนกำลังเดิน อันนี้ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ จะเป็นท่าเรือนะครับ เป็นท่าเรือเลย เดี๋ยวเราจะ ลงไปข้างล่างกันเลย มีฝนปรอยๆนิดนึง ฝนปรอยๆ มอเตอร์ไซค์ก็มี อันนี้รถยนต์ประมาณ45คันนะครับ จอดเรียงกัน3แถว แถวหนึ่งก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 4แถว1 2 3 4 4แถวแถวละ11คัน คนเริ่มประจำที่กันหมดแล้วนะครับ คนเริ่มประจำที่ เดี๋ยวต้อง คนเริ่มประจำที่ก็คือนั่งไปนั่งประจำที่กัน นะครับ รถตู้ก็มีรถบรรทุกก็มี นะครับ รถตู้ก็มีรถบรรทุกก็มี ใช่ไหม นี่รถสีมะ รถสีมะคนกำลังลงมา นี่สีมะกำลังเดินมานะครับ นี่ กำลังมากันแล้วนะครับ อันนี้กำลังจะไปขึ้นรถกันนะครับ กำลังจะไปขึ้นรถกัน นะครับ นี่กำลังจะไปขึ้นรถกันแล้วนะครับไปรถกันแล้ว เราจะขึ้นท่าเรือกันแล้ว อันนี้ด้านข้างนะครับ เกาะมันสวยมากเลยนะครับเนี่ยนะ สวยมากเลย เกาะช้างนะครับนี่เกาะช้างกัน นั่งเอาเรือขึ้นรถเฟอร์รี่กัน เนี่ยนี่รถเราดูทะเบียนข้างบน โอ้ กำลังนั่งประจำที่กันนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งประจำที่กันอยู่
เดี๋ยว ก็ไปให้มันได้ที่ได้ทาง
มีความรู้สึกว่า
หมดเลย
ไปเหยียบไปเหยียบ
แม่ ไม่ได้กินเอาออกจากตีน
อันนี้ข้างหลังกำลัง
ใครจะมาขึ้นมากินปุ๊บกินปั๊บ
กำลังโวยวายกันนะครับสวสองคนโวยวายกันแล้ว
เหยียบขนมเลยครับผม
นี่
เหยียบขนมครับ
ดูที่ว่าตอนนี้จังหวะ จะขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่า
เตรียมถุงไว้เตรียมถุงไว้
ทำท่าเฉย
ดีไหมเฟือง ดีไหม
ยังมาถึง
ทำไมมันเยอะจังเลย รถสามารถขึ้นมาได้มากขนาดนี้
รถ ขึ้นได้คราวละ45คันนะครับ
โอ้10 ล้อนี่แบบ
10 ล้อยังขึ้น
ไปเยอะแล้ว
เราจอดอยู่ข้างรถ10 ล้อนะครับเห็นไหม เราจอดอยู่ข้างรถ10 ล้อเลย นี่10 ล้อ อ้าว
จะเทียบท่า
อันนี้ คุณแม่มะนะครับแม่มะ
แม่มะไม่ได้ให้อาหารปลานะคะเรือ
แม่มะนะครับอันนี้มะนาวนะครับ มะนาว
เอาหมวกแม่
อันนี้มะนาวส่วนเสียง ไม่ยาคูไม่กินยาคูเนี่ยอยู่ข้างหลัง
มันมืด
ครับเดี๋ยว
ให้พี่นัทถือ
ตอนนี้
ค่อยไปตัดเอา
ตอนนี้ เรือกำลังจะเทียบท่า นะครับเรือกำลังจะเทียบท่าดูว่าการขยับรถ เรายังไม่ได้ปลดเบรกมือนะครับ
เขากำลังจะเทียบปุ๊บมันก็
เชือกคล้อง
ขับออกไปเลย
ไม่น่าเชื่อ
ออกแล้ว
ขึ้นได้
แต่ยังไม่ถึงคันเรา
ถึงเลย
อ๋อมันจอดสนิท
จอดแล้วตอนนั้นจอดขึ้นไปแล้ว
เริ่มขึ้นแล้ว
รถกำลังค่อยๆทยอยขึ้นกันนะครับ
วิดีโออะร้องเพลงมาก ร้องเพลงไทยนะ ฟังเกิดได้
เนียม
แล้วเนมชอบยิ้มอย่างนี้เหรอ
ดูเหมือนว่ารถข้างหน้า
เห็นยิ้ม
ค่อยๆขยับแล้วนะครับ
รูปสมัยเด็กนะ ได้ไหมรูปนี้
เหมือนรถข้างหน้าขยับอ๋อว่าทำไมขยับด้านซ้าย
ถ่ายแบบไหนคะแม่เนี่ยทำไมอ่ะ
ทำไมเขาขยับด้านซ้ายอ๋อ
ถ่ายผ่านกระจกแล้วเรือมันกำลังแล่นไง
ตอนนี้
ตรงนี้คือกระจก
เราปลดเบรกมือแล้วนะครับเราปลดเบรกมือแล้ว แต่ว่าแตะเบรกไว้เตรียมขึ้นไปอย่างเดียวเลย รถที่จอดอยู่ข้างหลังเราเนี่ยขึ้นไปก่อนนะครับตอนนี้แสดงว่าเราอยู่ใน
ทำยังไงให้ไอ้เจ้านี่มันไม่
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ดู
เวลาจะจอดต้องอยู่จอดฝั่งซ้ายนะครับถ้าจอดฝั่งขวาจะ
เดี๋ยวแต่งรูปให้
เอา
ขึ้นช้ากว่านะ
แล้วจะเป็นตัวอะไรล่ะ
นี่เดี๋ยวแม่ส่งรูปนี้ไป
ทาง ตรงจะขึ้นไวกว่า
ให้นาง
ดู GPS ไปที่พักด้วย
เออ เออถูก
พี่นัท
The Splash
เป็นทุกอย่างแล้ว
ส่งชื่อมา
The Splash
เอ้ย พี่ไม่ได้ตอบว่ากู พี่ตอบว่า
เดี๋ยวนี้เราจะไปที่เดอะสเปซ
25 นาที 15 กิโล
15 กิโล
โอ้
15 กิโล
ทำไมมันไกลจัง
15
กิโล
ไปที่พัก 15 กิโล
รถเราขยับแล้วนะครับรถเราขยับแล้วนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ รถเราขยับแล้วนะครับ
อ๋อแถวริมสุดจะได้ออกช้าสุด
มีบาง เพราะว่ามันมีหัวขวางนะครับ
มันหมดไหมเมื่อกี้
เอาพี่ฟงเป็นคนไทยกูไม่ได้เป็นคนชนะ
ป้ายข้างบน
คิดมันจิตมากเลยได้หนีเดียวเช้า
ต้องไปทางขวานะ
เราต้องออกทางขวานะตอนนี้กำลังจะ
เดี๋ยวบ้านไปงานร่วมหัวแน่เลยค่ะ
ขึ้นนะครับอะไรจะขึ้น โอ
ไปข้วา
ครับ
ใช่
อันนี้ เราจะออกไปทางขวานะตอนนี้เราขึ้นเหยียบเกาะช้างแล้วนะครับ
นี่
เราเหยียบเกาะช้างแล้ว
เราถึงเกาะช้างแล้วนะ
ตอนนี้เรามาถึงเกาะช้างโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลัง จะเลี้ยวนี่ถนนเกาะช้างนะครับตอนนี้เกาะถนนเกาะช้าง เกาะช้างนี่รถก็วิ่งทางซ้ายเหมือน
มาเทียบจอดรอตรงนี้ถ้าเราจะกลับ
เดิมนะ
เนี่ย
โอ้นะครับอันนี้ถนนมีฝนตกปรอยๆนิดนึงนะครับ
คนนั้นเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดทั้งวัน
อีก15 กิโลเนี่ยโอ้โหทางขึ้น เราอาจจะต้อง
เราจะไปเดอะสเปซ
ใช้ ความพยายาม ขึ้น ชันนิดนึงนะครับเราจะใช้กำลังเกียร์ขึ้นโอ้โห
โอ้โอ้
ชันมากนะครับขึ้นเขานะครับ ขึ้นเขาเหมือนขึ้นเขาคิดจะกูดเลยนะครับ
อ้าว
หูอื้อหูอื้อ
อ๋อ
ปุบปะ
นี่เราใช้เกียร์ดีนะครับเกียร์ดีไม่
ดูหน่อยข้างหลังอ่ะดูหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับ
อุ้ยข้างบนอะไรอ่ะ
ทางลงอีก
แล้วข้างหน้ารถก็จะติด
สวยมากครับ
อะ
รถติดอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรสีแดง
รถติดอะไรอ่ะข้างหน้า
ไม่รู้
สวยมาก
ตรงนี้แหละมันเป็นสีแดงอ่ะแต่ไม่รู้มันแดงอะไรเหมือนกัน
ทางสโลปมั้ง
อันนี้เกาะ Elephant นะครับ
ทำไมเขาต้องเรียกว่าเกาะช้างด้วยอ่ะ
นั่นสิ
มันเกาะที่ใหญ่
มีปตทเกาะช้าง
เคยมีช้างอยู่
รูปมันเหมือนช้างมั้งมันรูปเกาะ
มันเคยมีช้างอยู่ก่อนคน
โอ้ มันก็เหมือนกับ
เมือง
เมืองหนึ่ง
ก็มันเป็นอำเภอเกาะช้าง
อำเภอเกาะช้าง นะครับมี ปัจจัยพื้นฐานมีสถานีขนส่งด้วยนะครับ bus station
ป้า
มีหาดไก่แบ้ด้วยนะครับโอ้ไก่แบ้
ไก่ใบ ลงไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเนมบอก
หาดทรายขาว
นี่คืออยู่บนเกาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเอาอยู่บนเกาะ
เราอยู่บนเกาะช้างค่ะเกาะช้างเป็นอำเภอหนึ่ง
อันนี้มีป้ายรายวันรายเดือน750 บาท โอ้มีน้ำตกด้วยนะ
จริงอ่ะ
ใช่ใช่เขาแนะนำบอกว่าให้ไปเที่ยวน้ำตกอะไรสักอย่างหนึ่งสุด
ขนาดบนเกาะยังมีน้ำตกเลยเป็นน้ำมันจากไหลมาจากไหนเพื่อ
เกาะมีเซเว่นด้วย
มี
เกาะใหญ่
เกาะเป็นอำเภอเลยมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
อ๋อ
แบตจะหมดครับ
แบตจะหมดถ้างั้นแบตจะหมดนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันตอนถึงที่พักก่อนนะครับ